วิธีการใช้งานเครื่องบรรจุนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องบรรจุปั๊มลมนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นที่ปรับ ปริมาณนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับปริมาณขึ้นลงได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับปริมาณ ได้ง่ายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับแบบนี้นะครับ ปรับปริมาณนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งนี้นะครับ จะเป็นตรงต่อสายลมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสายลมนะครับ ที่ต่อเข้ากับเครื่องนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เราไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นการปรับ แรงลมเข้าออกนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับแรงแล้วก็ปรับ ช้านะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวกดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหัวกดนะครับ กดแบบนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีทำความสะอาดนะครับ วิธีทำความสะอาด เวลาใช้งานเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำความสะอาดใช่ไหมครับ เอาตัวนี้ออกนะครับ หมุนออก หมุนออกอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ดึงออกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้ออกนะครับ ลูกยางอัดกันซึมนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เวลาใส่เข้าไปเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาสปริง ยัดใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาฝาตัวนี้ล็อกเข้าไปได้เลยครับ วิธีการทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้นะครับ